คุณพ่อคะ เธอสามารถทำลูกโป่งได้ด้วย คุณพ่อเคยเห็นเธอทำลูกโป่งบ้างไหม คุณพ่อคะ ไอ้หนูได้ไปหาเธอนะ
ฮะ เมื่อกี้ผมตายไม่ใช่หรอ แล้วมันอยู่ในนี้อะนะ
เงียบๆและอยู่นิ่งๆ
โอเค
เงียบไว้ เธอน่ะหลับไปนานพอสมควรแล้ว ฉันคิดว่าพวกเขาน่าจะรู้แล้วว่าเมื่อคืนเธอไม่ได้ออกไปนะ เขาใช้กล้องวงจรปิดเพื่อตามหาเธอ แต่พวกเขาก็ไม่เจอเธอเลย ฉันซ่อนเธอได้ดีเกินไป ฉันลักพาตัวเธอมาเองแหละ
อ่ะฮะคืนสี่ ไวมาก
อย่ากลัวเลยนะ ฉันจะไม่ทำร้ายเธอหรอก ฉันจะเก็บเธอไว้สักพักเท่านั้น อย่าพยายามที่จะดิ้น เธอน่ะอยู่ในบางสิ่งบางอย่างที่มาจากร้านพิซซ่าเรีย ฉันไม่คิดว่ามันจะถูกใช้งานนะ อย่างน้อยก็ไม่ใช่แบบที่มันควรจะถูกใช้งาน มันอันตรายเกินไป มันพอดีสำหรับคนคนเดียวที่จะเข้าไปอยู่ในนั้น แต่ว่าก็แค่พอดี เธออยู่ในห้องควานแล้ว เธอรู้ไหมว่าทำไมพวกเขาถึงเรียกมันว่าห้องควาน เพราะว่าไอ้บ้านั่น นี่คือห้องที่พวกเขาใช้ในการควาน ฉันคิดว่ามันน่าจะชัดเจนแล้วนะ ชื่อมันไม่ดูตลกไปหน่อยเหรอสำหรับบางสิ่งบางอย่างสกู๊ป มันฟังดูเหมือนสิ่งที่เธอจะใช้สำหรับการคว้าไอศครีม หรือคัสตาร์ดหรือสปริงเกิล มันฟังดูเหมือนสิ่งที่เธอต้องการในงานวันเกิด เพื่อให้แน่ใจว่าเธอได้แต่สิ่งดีๆ แต่ฉันก็สงสัยนะ ถ้าเกิดเธอไปเปิดไอศครีมขึ้นมาใหม่ เธอจะรู้สึกอย่างไรกับบางสิ่งบางอย่างที่มีชื่อแบบนั้น โชคดีนะที่ฉันไม่คิดว่าไอศครีมที่ฉันเพิ่งเปิดมาใหม่เนี่ย มันไม่รู้สึกอะไรเลย โอ้ มันฟังดูเหมือนว่ามีคนอื่นอยู่ในอาคารด้วยนะเงียบไว้
ใครจะไม่ถึงให้ผมเงียบ
โอเค พาเธอไปข้างหน้า มากกว่านี้อีก มากกว่านี้ โอเค หยุด วางเธอลง ระวังด้วย ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ ดูเหมือนว่ามันพังอีกแล้ว
ไม่เห็นใครเลย
ฉันต้องไปที่ไหนสักที่ภายในสิบห้าทีนี้ที่นี่มันทำให้ฉันขนลุกเราจะจบเรื่องนี้ได้ยัง ทุกอย่างเป็นไปตามระบบอัตโนมัติพวกเราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่แค่วางมันลงบนรางแล้วพวกเราก็ไป
เสียงอะไรคนเนี้ย อะไร คืออะไร ใครบาลาล่า ฮะบาลาล่าก็อยู่ในห้องเดียวกับเราชิบหายแล้ว
มีสิ่งที่สำคัญที่ฉันได้เรียนรู้มาตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ เออรู้ไหมว่ามันคืออะไร วิธีการเสแสร้ง เธอเคยเสแสร้งบ้างไหมล่ะ เอ็งทำเป็นว่าเป็นอีกอย่างหนึ่ง ในขณะที่เธอเป็นอีกอย่างหนึ่ง มันสำคัญมากเลยนะ วาโรด้าไม่เคยที่จะเรียนรู้ แต่ฉันเรียนรู้ พวกเขาคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติข้างในนั่น สิ่งเดียวที่สำคัญก็คือ เรียนรู้ วิธีการเสแสร้ง
เฮ้ย อะไรวะน้าเฮ้ยโอชีตมันมอง ถ่ายแล้วมันมองหน้า
ฉันจะเปิดหน้ากากให้เธอนะ วิธีนั้นพวกเขาจะหาเธอเจอได้ง่ายจากกล้องวงจรปิด ตอนนี้สิ่งที่เธอต้องทำก็คือ รอ ฉันแนะนำว่าเธอควรจะไขสปริงล็อกไว้ให้แน่น การหายใจของเธอและการเต้นของหัวใจมันจะทำให้สปริงล็อกมันหลวม เธอคงไม่ต้องการให้สปริงล็อกมันหลวมเกินไปใช่ไหม เชื่อใจฉันนะ
เหรอ โอ้โห อะไรวะเดี๋ยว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  หมุนเยอะแล้วอ่ะผมต้องทำไงอ่ะ เฮ้ยแล้วนี่ใครอ่ะ เฮ้ย ผมไม่แน่ใจไอ้กด A กับ D เนี่ยมันขยับเพื่ออะไรอ่ะ โอ้ โหสีแดง อ๋อทำให้ไอ้นั่นมันร่วงโอเค อ่ะฮะ โอเคร่วงไปซะ อย่ามายุ่งกับผม ตอนนี้ผมรู้แล้วผมต้องทำไง แกทำอะไรผมไม่ได้หรอกจริง เอ้ยตัวอะไรขยับมาออกไปออกไปเอ้ยไม่เข้าไม่เข้ามาดิโอ้ยผม เบนเอ้ยเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเข้ามาอีกตัวหนึ่งเข้ามาอีกตัวหนึ่งทุกคนมาไงโอ้สีแดงสีแดงสีแดงโอ้ชีด โอ้โหแดงหมดเลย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  ชิบหายละ อ่ะฮะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเข้ามานะเว้ย เอ้ยมันเข้ามาเยอะเลยทุกคนทำไม เอาสีแดงเหรอ ขยับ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 โอ้โหยิ่งขยับมันก็ยิ่งลดไวปะ ไป ไป คืออยากให้แดงก็พอใช่ไหม โอ้โหนี่มีแดง แต่มีไหมไม่มี โอ้ยออกไปเฮ้ยเข้ามาตัวหนึ่ง ไม่นะ ไม่ แล้วไขถึงตอนไหนอะ เฮ้ยเข้ามาอีกแล้ว เฮ้ยมันเข้ามาเรื่อยๆเลย ครั้งเนี้ยผมชนะแน่นอนทุกคน ผมจะให้มัน คลานขึ้นไปสูงๆก่อนแล้วค่อยเขย่าไอ้เนี่ย ไว้ยังได้อยู่ โอเคเขย่า นะ ผมว่ายังได้ยังได้ ผมจะไม่ยอมแพ้แม่งยากมากเลยอ่ะความรู้สึกผมอ่ะ มีตัวอะไรปีน ฝั่งนู้นเหรอ ไม่เห็น ไม่เห็นจริงนะเนี่ย แม่งเข้ามาข้างในได้ไงอ่ะ ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน สักครึ่งนึง เข้ามาข้างในอีกแล้วทุกคน ผมต้องทำไง ก็ผมทำอะไรไม่ได้ปะ เนี่ย มันเข้ามาใหญ่เลย ทั้งที่น็อตผมก็ยังไม่แดง มันเข้ามาทำให้มันยากขึ้นปะ สั่นนะฮะ อุ้ยเริ่มแดงแล้ว เริ่มแดงแล้ว เริ่มไม่ ไม่ดีละทุกคน อ่ะฮะ อย่านะเว้ย เข้ามารัวๆเลยอ่ะ ผมจะไม่ขยับชุด โอ้โห ทุกคน ชิบหายละ ฮะ ปีนมาอยู่ ปีนมาอยู่ ฝั่งซ้ายไม่มี โอเค แต่ฝั่งขวา ขยับ อ่ะฮะ โอ้โห ชิบหาย ชิบหาย ฝั่งนี้แดง ฝั่งนี้แดง ทุกคน ฝั่งนี้แดง มันขึ้นมา มันขึ้นมา อือหือ มันยากเกินไปอ่ะ ผมว่า ปกติไม่น่าจะยากขนาดนี้ป่ะ ก็คือผมยังไม่เข้าใจเงื่อนไขว่าทำไมไอ้ ไอ้ตัวขาวๆเนี่ยมันถึงปีนเข้าผมได้ทั้งที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังยังไม่ปีน อยู่ข้างๆไม่เป็นไร เฮ้ย ขึ้นมาสู่ซะด้วย เอ๊ะ หรือว่าถ้าเกิดมันมีตัวหนึ่งที่ขึ้นไปสูงสุดแล้ว มันก็จะพาตัวอื่นเข้ามาในชุดด้วย แสดงว่าผมอาจจะพลาดอะไรไปก็ได้ตอนนั้น เอ๊ะ ยังไม่อยู่ข้างบน ตอนนี้มันอยู่ไหนเราก็ไม่รู้ทุกคน มองไม่เห็นตัวมัน โอเค ตอนนี้มันกำลังคลานมา ตัวนี้ก็กำลังขึ้นมา สั่น อ่ะฮะ คลานมาแล้วตัวหนึ่ง โอ้มาเรื่อยๆเลย เอ้ย แล้วผมห้ามมันคลานขึ้นมา แต่แรก พอมาอย่างเงี้ยมันเล่นยากมากเลยทุกคน พอมันเข้ามาได้ในเสื้อผมตัวหนึ่งละ เดี๋ยวก่อน นะ แต่มันเข้ามาเรื่อยๆเลย เป็นขบวนเลย อะไรอ่ะ ผมต้องทำไงอ่ะ อ่ะฮะ ผมขายอยู่ ผมขายยื้อ ผมขายยื้อ แต่ไม่ได้ยื้อได้ อ่ะฮะอย่านะเว้ย แดงอะทุกคนมันแดง บานเลยอะบานเลย บานเลยใจเย็นเต็มเสื้อผมแล้ว โอ้ยชิต ผมใช้สูตรเดิมผสมกันโดยการไขให้หมดแล้วก็พอมันขึ้นไปใกล้ข้างบนผมจะเขย่ามันลงมาเหมือนเดิมตอนแรกผมให้มันคานไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมคราวนี้ผมจะให้มันคานขึ้นไปสูงสุด เนี่ยตอนนี้มันอยู่ทางขวาอะฮะ อะฮะลงมาละ คน ส่วนทางซ้ายก็น่าจะลงอ่ะผมว่า เริ่มเข้ามาละมันเริ่มเข้ามาแล้วทุกคนมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว ต้องฝากสปอนละโอเค ซ้ายก็เริ่ม โอเค มาบานเลยทุกคน ฮะ ขวามาละ ซ้ายยังไม่โผล่ ซ้ายโผล่มาแล้วโอเค อย่า เฮ้ยชิบหายแล้ว อย่าขวามา ขึ้นไป โอเคล่วง อ่ะฮะ ซ้ายมา ซ้ายมาแล้วไง โอเค <gasps> มาแล้วทุกคน โคตรยาก ป่าเอ้ย ได้เวลากลับบ้าน
เมื่อพระจันทร์ขึ้นฟ้า ความตึงเครียดระหว่างคนรักที่ถูกเหยียบหยามก็ขึ้นมาด้วย คาร่าเด็กนั่นไม่ใช่ลูกของฉันวลาดแกน่ะมันห่วยแตก แป๊บหนึ่งนะ นั่นก็คือมุกตลกของแวมไพร์หรือเปล่านั่นมันแย่มากเลยนะคาร่า ฉันได้ยินมามาหลายล้านครั้งแล้วล่ะ โอเค งั้นเอาอย่างงี้ใช่ไหม ฉันจะขับรถมันไปเอง เออนี่ตลกดีนะ นั่นนะมันก็แค่รถเช่า งั้นคุณก็ตลกให้เต็มที่เลย ฉันน่ะตั้งอุณหภูมิไว้เป็น เก้าสิบ องศา ก็ดี ฉันน่ะชอบความอบอุ่นนะ ดี เพราะว่าอย่างไง ฉันก็ตั้งให้ไฟไหม้บ้านด้วย ทุกอย่างนั้นจะจบลงอย่างไร ความน่าหลงใหล ความตึงเครียด ความน่าสนใจ โปรดติดตามตอนใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับการสรุปที่น่าตื่นเต้น
คุณพ่อไม่ได้ดูหนูอยู่